อุ้ย ตอนนี้เราอยู่ในเกม Baby in Yellow ก็คือไอเด็กเนี่ยที่เราเนี่ยจะต้องเฮ้ยไม่ใช่ นี่ ไม่มีอะไร ไม่รู้ ก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไร หึ อะไร หึ ใส่อะไร แป๊บหนึ่ง อันนี้เอามาก่อน เฮ้ยไม่ใช่ ทิ้งก่อนทิ้งก่อน มันจะเอากดเอายังไงเนี่ย เฮ้ย Hi โอเค เราต้องตามหาหนังสือก่อน หนังสืออยู่ไหนอะ เฮ้ย อันนี้อะไร
Hide.
หนังสือน่าจะอยู่ข้างบนนะ เอ้ย ในตู้กินข้าวคงจะมี ไม่มี โอเค ขึ้นไป ขึ้นไป เฮ้ย บนนั้นมีอะไร เฮ้ยเนี่ย เฮ้ย เสียงอะไร เฮ้ย อย่าบอกว่าไว้ไข่ห้องไหน เอ้า ปึ๊บ เอ้า อะไรอีก สวัสดี นี่ปะ เฮ้ย มา ชุบปะ
Across the shore, in distant lands, with dark stars overhead. The prince was fast asleep until
อะไรเนี่ย
a cat jumped on his bed.
อ่านไม่ออกก็ ไม่ต้องแปล
I found a secret garden, said the cat with much delight. Excitedly, they ran outside.
Across the shore, in distant lands,
อะไรลูก
with dark stars overhead,
ตั้งจะอัดเกมครับ
the prince was fast asleep until a cat
อะไร เนี่ย
jumped on his bed. "I found a secret garden," said the cat with much delight. Excitedly, they ran outside, explorers in the night.
หาไม่ออกเลย
They walked through the golden garden gate. "Look at the pretty trees." They walked along the pretty pebble path. "Look at the colorful flowers." They walked past the fabulous flowing fountain.
นี่6 นาทีแล้วเนี่ย
"Look at the dancing water.
ยังไม่จบอีก
Look, look, look." But the prince didn't like the garden
โหเท่ จัง
and started kicking down the trees. He dug up flowers, grabbed the hedges, and pulled off all the leaves.
เราก็เรา ไปเรื่อยๆ
He ruined everything for fun. The cat watched on in fear. "What a mistake I made," the cat cried out. "I should never have brought him here."
อ่ะเสร็จแล้วหลับเลย ไงต่อ ปิดประตูอ่ะ ไปดูทีวี นั่งนั่งนั่ง โอเคเข้าใจเกมแล้ว เฮ้ยไปหาเด็กน้อย เฮ้ย โอเคพาน้องขึ้นไป อ่ะนอน ทำไงดีเนี่ย เอ้า ไง เจ้าเหรอ อันนี้เอาน้องแมวไปนอน อ่ะปิดประตูปิดประตู แล้วก็ไปดูทีวีอีก เฮ้ย แปลกๆนะเนี่ย ไป ดูหนังต่อ โอ้ง่วงนอนอีกแล้ว เงียบ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เกิดอะไรขึ้น เล่นต่อเลย มาคืนที่สอง อ่ะอุ้ย หาย ประตูนี้ก็ไม่มี แล้วหากุญแจ กุญแจหายอีกแล้ว แป๊บหนึ่งจำได้ว่ากุญแจอยู่แถวๆนี้ อ๋อเก็บ กุญแจเหรอ เอ้าหายไปไหนเนี่ย ก็ไม่มีแฮะ ในถังขยะเปล่า เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น ในนี้ก็ไม่มี อยู่ไหนเนี่ย อันนี้ถูกปิดอยู่ นี่ก็ถูกปิด นี่ก็ถูกปิดอีก นี่ก็ถูกปิด ในนี้ก็ปิด โอ้ย แล้วเด็กจะอยู่ไหนล่ะ ตรงนี้ก็ไม่มีแฮะ แต่นั่งอยู่ตรงนี้แล้ว นั่นไงว่าแล้ว ไงต่อ เดี๋ยวพาไปกินนมดีกว่า นั่งรอตรงนี้ก่อน โอ้ เอา ตรงนี้ก็ไม่มีแฮะ นี่ ไว้ทำอะไร โอ้น่ากินจัง ตรงนี้ก็ไม่เห็นมีดิ เฮ้ย นี่ อ่ะ กิน อุ้ย ตด มาวางไว้ตรงนี้ก่อน อย่าไปไหนนะ นี่นี่นี่เฮ้ย อุ้ย ไปอีกแล้ว โอ้ย กลับมา ไง แหม่ซะเหนื่อยเลย โอเค พาน้อง เฮ้ย